สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ยินดีที่ได้รู้จักนะครับวันนี้อยู่กับเอ่อท่านหนึ่งท่านเป็นผู้รักเขาเขาดูหน้าจังหน่อยนะครับ ดูหน้านิดนึง <laughs> เจอคนหล่อ <laughs> โอเค วันนี้เจอกับครับผมครับเอ่อตอนนี้อยู่กับ เอ่อลุงอะไรครับ
ผมชื่อวีรยุทธ์ขอเพิ่มกลางครับ
วีรยุทธ์ขอเพิ่มกลาง
ครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านคอหงหมู่สามตำบลลำคอหงนี่แหละครับ
อยู่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับอยู่หมู่สามอยู่บ้านคอหง
หมู่สาม
บ้านคอหงตำบลลำคอหงอำเภอโนนสูงนี่แหละครับตำบลเดียวกันกับสวนนี่แหละครับ
ตำบล ตำบล อ๋อ นะ ตอนนี้เราอยู่กันไหนครับเนี่ยบรรยากาศดีดี
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนภาพัฒน์เกษตรอินทรีย์ครับอยู่หมู่สิบสอง่บ้านหนองครุชุดพัฒนา
นี ครับ
นะครับ
บรรยากาศดีนะครับ
อันนี้ครับ เป็นพื้นที่ของอาจารย์ฟักนะครับชาวนาตามรอยเท้าพ่อนั่นแหละ
อ่า อ่ะ
เป็นเครือข่ายเกษตร กลุ่ม
ลุงเอ่อ ลุงเรียกเรียกเล่นว่าลุงอะไรนะ
ชื่อยุทธครับชื่อยุทธ
ลุงหยุดเอ่อ
ยุทธนายก็ได้ยุทธก็ได้ครับแล้วแต่แต่ละ
ตอนนี้มีตำแหน่ง
ผม
ขอบคุณครับโอ้อันนี้มีของดีจากท่านผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาคุยเรื่อง
นี่แหละเครือข่าย อ่า
ของดีด้วย
อ่า
<laughs> เอ่อถามนิดนึง ลุงนี่เป็นคนกันไหนเลยแต่เกิด
ผมเป็นคนเป็นคนเป็นคนโนนสูงโดยกำเนิดเป็นคนตำบลลำกระหงครับคนบ้านกระหงโดยกำเนิดเลย
มันก็คงเลย
ครับครับ
โทษเอ่อพ่อแม่ชื่ออะไรยังอยู่ไหมครับ
พ่อ พ่อยังอยู่ครับพ่อชื่อประยูรแม่ชื่ออำนวยอายุพ่อก็เจ็ดสิบเจ็ดแม่ก็เจ็ดสิบสอง
อยู่ในบ้าน
อยู่คอหงนั่นแหละครับ
ก็คงเลยเนี่ย
ครับ
โอเคครับ
ก็ทำนาครับ
ลุงก็ ลุงก็เวลาได้เรียนกันไหนตอนนั้นได้หน่อย
ตอนนี้ผมเรียนผมเรียนจบจากเอ่อผมจบประถมอยู่คอหงแล้วไปเรียนต่อศรีธานีถึงมหก
ตอนหน่อย จบมหก
โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับจบมหกแล้วผมก็ไป
ครับ
ตอนช่วงสมัยเรียนอยู่มสี่ห้าหกนี่ผมไม่ได้พักอยู่กับบ้านหรอกผมไปอยู่กับน้าสาวในเมือง
อ่า
ครับเขามีเขาทำธุรกิจก็ไปอยู่ไปช่วยทำธุรกิจก็เรียนหนังสือไปด้วย
อืม
เรียนจบปริญญาจากราชภัฏไอ้วิทยาลัยครูโคราชไม่ใช่ราชภัฏ
อืม
มาก่อนเป็นรุ่นเอกคณะวิทยาศาสตร์
โอ้เรียนคณะดังเลยนะเดะเรียนยากนะ
คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์เอกอ่าเขาเรียกเอกการศึกเอกเอ่อวิทยาศาสตร์สุขภาพ
<laughs> อ๋อ
ด้านสุขศึกษานะครับ
อ๋อศึกษา แต่นี่ มันเป็น ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ช่วยผู้ใหญ่ผู้ช่วยได้จากปีแล้ว
เป็นผู้ช่วยครับ ผมก็มาเป็นผู้ช่วยได้ประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีแล้ว
ครับผมกลับมาอยู่บ้านเมื่อสมัยปีห้าหนึ่งห้าสองนะครับ
ห้าหนึ่งห้าสอง
ครับเมื่อก่อนผมอยู่ในเมือง
อ๋อ
ทำธุรกิจอยู่กับน้าสาวเขามีวิ่งรถรถทัวร์
ครับ มัน
ก็เลย
มาบ้านเองมาเป็นผู้ช่วยตำแหน่งหน้าที่หลักๆของเองคืออะไรบ้างผู้ช่วยผู้ใหญ่
ก็คือจน <coughs> พอมาอยู่บ้านเนาะก็มาเป็น ตอนแรกมามาทำงานด้านฝ่ายปกครองมาก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ดูแลเรื่องความทุกข์สุขของชาวบ้านด้วยนะครับเป็นผู้ประสานงานในขณะเดียวกันก็อาสาเข้ามาทำงานเรื่องของเกษตรหมู่บ้าน
ครับ อ๋อเขาใส่หมู่บ้านได้
ครับเป็นที่ก็คือตอนแรกก็เขามาเป็นเกษตรหมู่บ้านก็เป็นเป็นตัวคือเป็นตัวประสานงานระหว่างชาวบ้านกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอนั่นแหละครับเป็นผู้ช่วยทางเกษตรตำบลเขา
อืม ครับ
เวลาเขามีอะไรก็จะลงตัวนี้งานทุกอย่างมันก็จะมีเรื่องอาสาอาสาเนาะ
อืม
ก็มาดูแลเรื่องเกษตรอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านแล้วตอนนี้ก็เป็นอาสาสมัครเกษตรของกระทรวงอาสาสมัครของกระทรวงแรงงานด้วย ครับเป็นดูเป็นประธานอาสาสมัคร
อืม
เกษตรหมู่บ้านของอำเภอโนนสูงเป็นประธานอาสา
อืม
กระทรวงแรงงานของอำเภอโนนสูง
อืม
ครับเกี่ยวกับเรื่องก็คืออะไรที่จะช่วยชาวบ้านได้นะ
อืมโอ้เป็นดีจังเลย
ครับทำงานเพื่ออย่างนี้แหละครับมันก็ยังว่าเนาะมันได้มาอยู่หมู่บ้านเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนเราก็เอา ความรู้ความสามารถที่เรามีพอจะช่วยได้ก็
อ๋อมาช่วยได้เป็นเครือข่ายประสาน
ครับประสานงานในเรื่อง ครับ
ตรงไหนที่ต่อได้แล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อ แต่นี่ เดี๋ยว มีลุงลุงหยุดมีมีที่ทางของเจ้าของปลูกปลูกผักปลูกไร่ปลูกนาอะไรดัง
ก็ ก็ทำนาครับตอนนี้ทำนาเป็นหลักครับมีทำนามีทำนารักทำนาตอนนี้ก็มี
เนี่ย อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มขุดทั้งร่องก็เริ่มหันมาแบบเขานี่แหละครับก็เริ่มปลูกครับมีบ่อขุดบ่อเลี้ยงปลาจะเลี้ยงมีปลาแล้วก็มีมะขามเทศก็เขา
อืม ทำเกษตรเนี่ยนะ อ๋อ อยู่ตรงไหนมะขามเทศ
ก็อยู่ตรง อยู่คอหงครับอยู่บ้านคอหงมีอยู่ประมาณสามสิบต้นเพิ่งปลูก
อยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังไหม
อยู่ด้าน
อยู่ตรงโรงเรียนไหม
ฮะเลยโรงเรียนมาครับทางที่จะไปสวนยายไทยนั่นแหละอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมัน
<laughs> อ๋อตรงข้างกันเนี่ย
ออกออกออกจากเขาหงมาจะมีปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ใช่
ปั๊มน้ำมันอยู่ทางนี้เราก็จะไปทางทิศตะวันออกมันจะมีถนนลงไป ครับของผมอยู่ข้างๆบ้านนั่นแหละอยู่หน้าใกล้บ้านมี
อ๋อ เนี่ย อ๋ออ๋อเห็นเห็นเห็นอยู่หลายเจ้าอยู่แถวๆนั้น
ก็ลอง ครับ ของเขาหงก็มีตัวนี้ผมสำรวจอยู่ประมาณสักห้าหกสิบเจ้าสวนมะขามเทศ
อ๋อ เนี่ย
เป็นของคนเขาหงครับ
เออเกษตร เขาเขาทำเป็นชุมชนมะขามเทศอะไรไหมเขาหง
ก็เป็นเขาหงก็จะเป็นกลุ่มถ้าเป็นกลุ่มก็คือกลุ่มมะขามเทศเขาเรียกกลุ่มมะขามมะขามเทศเพชรนมสดเพชรพรหมสอนนะครับ
อ๋อ อ๋อแต่ตั้งชื่อเป็นเพชรพรหมสอนเนี่ย
ครับเป็นมะขามเทศนมสดมะขามลีเทือกเถาหลอกอมาจากมะขามเทศฟักโตพัดพระพุทธบาทนั่นแหละต้นละมันเลยมากระจายมาอยู่
อ๋อ อ๋อ สระบุรีลพบุรีทั้งนั้นเนาะ
ขับมาจากสระบุรีมาขยายมาหาแถวบ้านดอนสัจจันนนไทยเราขยายมาต่อ
อืม อืมเป็นเครือข่ายเป็นสายเดียวกันนะ
ครับ ครับเป็นสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ
อืม ทีนี้ก็ เป็นได้ยังไงถึงจะมาช่วยอันนี้สวนตาฝักเนี่ยอาจารย์ฝักเนี่ย
ส่วนอาจารย์ฟักครับอาจารย์ฟักครับ
อาจารย์ฝัก
ก็ที่ผมมาที่สนิทกันนี่คือคือมาพอผมกลับมาอยู่บ้านก็มารู้จักอาจารย์ฟัก
อืม
ก็แกก็ชอบด้านเกษตรผมก็มาอยู่ในด้านการเกษตรพอดีมาเป็นอาสาสมัครของแกก็
อืมแกแกมาอยู่นี่ตั้งนานยัง
อูอาจารย์ฟักมาอยู่นานแล้วครับมาอยู่ตั้งเป็นสิบสิบกว่าปีเหมือนกันนะ
สิบ สิบกว่าปีนะ
เป็นสิบสิบสิบกว่าปีแหละแกเป็นคนอาจารย์ฟักแกเป็นคนฉะเชิงเทรา
อืม อ๋อ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นระดับผู้รับเหมาโครงสั่งของโรงโรงงานเหมือนกันนะแต่วันนี้
อืม
พอมาเลยครับ
ก็ผันชีวิตมาทาง
พอมันมีที่ไงที่ทางภรรยาแกมีกว้างก็
แบบ อืม
เขาก็ยกให้แกดูแลแกก็บอกแกก็มาแกก็มาซึมซับเรื่องเกษตรวิถีชีวิตเกษตรพอเพียงอะไรเงี้ย
อืม เกษตร อ๋อ
แกเป็นคนต้นกับตำรับบุกเบิกเลยนะเนี่ย
แกก็ปลูกแกปลูกอะไรหนึ่งครับเนี่ยที่มองมองดูที่มาช่วยกันพัฒนา
โอ้ ที่ที่ลักๆนี่ที่ผมที่ผมที่มันเป็นผมไปผมไปประชุมกันไหนไปคุยกันกันไหนเนี่ยผมก็จะชูเรื่องของอาจารย์ฟักนี่ใครจะคิดว่าแถวเนี่ยจะปลูกไอ้ผักหวานได้
เนี่ย
ครับมีผักหวานป่าด้วยครับนี่
โอ้
เป็นป่าผักหวานเลยแหละครับนี่ซ่อนอยู่นี่ปีนึงปีนึงนี่ผักหวานนี่เป็นเป็นหลายร้อยต้นเป็นพันๆต้นนี่ได้ไปนั่นนี่
โอ้ตายละเดี๋ยวต้องเอาความรู้ผักหวานทั้งหน่อยเลย
ใครจะคิดว่าลำโกหงปลูกผักหวานได้เอา
<laughs> นี่
ตรงแต่มันเป็นดินเค็มน้ำกร่อยอ่ะ
นี่
ครับนี่มันซ่อนอยู่ในป่าเลยเต็มเลยแหละครับนี่ผักหวาน
<laughs> เนี่ยโอ้ดีจังเลย
แล้วก็มีพวกมะขามเทศแล้วก็มีพวกเอ่อมะขามเทศของแกก็ไม่ได้เล่งสารอะไรเราแค่ปล่อยมะขามเทศธรรมชาติ
ไปธรรมชาติ
พื้นนี้ตรงตรงนี้เป็นออร์แกนิกครับได้รับมาตรฐานออร์แกนิก
ตอนนี้ไม่มีเลย
อ๋อกระดิกโดยเฉพาะเลยโอเค
ครับ เป็นเกษตรออร์แกนิกเป็นเขาเรียกอะไรเกษตรอินทรีย์ถึงดินน่ะเพราะว่าแกได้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 คำว่าอินทรีย์ของดินไง
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรโยนลงไปปุ๊บ มันเป็นอินทรีย์โดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะดินมันเป็นอินทรีย์
อ๋อ โอเคครับคือมาช่วยแก
ครับมันก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเครือข่ายกันครับครับมีอะไรก็ปรึกษาหารือช่วยกันครับ
เครือข่ายแหล่งเกษตรมีอะไรปรึกษาอะไรกันอ๋อช่วยกันซึ่งกันและกัน
มีอะไรก็โทรหาผมก็โทรหาแกมีอะไรท่านเอ้ยว่าคุยกัน
อืม
ลักษณะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาเป็นสิบสิบปีละ
ครับ
สนิทกันมีอะไรก็คุยกัน
อืม ดีจังเลย
สวนแกแต่ก่อนอุ้ยมาสมัยสองสามปีที่แล้วมันต้องเข้ามาแล้วครับนาเนี่ยแรงต้นไม้ตายหมดนะครับ
เนี่ย
แรงจนไม่มีน้ำมีบ่ออยู่สี่ห้าลูกมีแต่บ่อล้มอ่ะ ก็มี
อ๋อ
มันไม่มีน้ำนะมาปีนี้ฝนดีน้ำดีจังวะโอ้
แล้วเอ้ยที่เอ่อเดือน
น้ำเต็มทุกสระ
ที่ผ่านมาน้ำมันตุลาสิงหาน้ำมันเออท่วมลงไหม
น้ำมันตรงนี้ไม่ท่วมแล้วครับ
อ๋อไม่ท่วมเนี่ย
ครับมันได้ผลไป มันสูงครับนี่สูงที่สุดประมาณเกือบสูงที่สุดของหมู่บ้านแหละแถวนี้มันเป็นที่โคกเก่าอ่ะ
อ๋อเหรอ อืมแล้วน้ำแกใช้ยังไงแกผันมา
แกก็ แกก็ได้แกชักน้ำมันมีคลองอยู่นาเนาะนาสวนนะมันมีเหมืองเหมืองเหมืองธรรมชาติอยู่นาสวน
น้ำคลอง อาสวนเนาะ ครับ
แกก็เลยดึงน้ำเข้ามาได้ ทางหลังก็มีมีบ่อบ่อเยอะอยู่แต่เงาะก็อยากพยายามอยากมีน้ำแต่มันไม่มีปีนี้ดี
อืม
ผมว่าในรอบ
อืม
ว่าในรอบสิบปีที่ผมรู้จักกับแกแหละปีนี้ที่เวียมีน้ำเต็มทุกบ่อในแม้แต่ท้องลงท้องร่องเขียวทั้งสวนนี่
หลายปี อืม ถ้าขุดไอ้อะไรใต้ดินมาได้ไหมบ้านเอง
เค็มครับ ปัญหาของของของโนนสูงของลำคอหงเนี่ย
อืมไม่ได้ไม่ได้ผลเนาะ
พอขุดลงไปในระยะหนึ่งมันจะเจอน้ำแล้วเป็นน้ำเค็ม
ครับ
น้ำกร่อย
โอเค
แกก็เลยต้องแกมีพักวงพักวางแกก็ปลูกก็ได้ผลละหมากรากไม้ผมบางทีผมได้มาผมเอาไปปลูกเลยท่านเดี๋ยวผมจะไปอาศัยกินด้วยเด้อป่ะ
อืม <laughs>
แต่มันตาย มันเจอแรง
ครับวันนี้ก็มาได้รู้จักลุงยุทธเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลลำกระหงหมู่เลยนะ
ครับ หมู่สามบ้านคอหงครับ
หมู่สามอำตำบลลำกระหงอำเภอโนนสูงโคราชเองวันนี้วันที่ยี่
อำเภอโนนสูงเรานี่แหละครับ วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นะครับ ก็ รู้จักลุงยุทธ นะครับแกให้ข้อมูลความรู้นะครับอย่างน้อยๆอย่ามาปรึกษาลือถ้าใครมาบ้านไอ้บ้านโคหงสามารถมาปรึก
ครับบ้านโคหงมีมะขามเทศมากที่สุดแล้วครับปลูกมะขามเทศเยอะบ้านโคหงหมู่สามเนี่ยจัดงานจัดงานมะขามเทศมาสองสองข้างสามข้างเลยครับงาน
<laughs> เนาะ เออ ปีนี้ยังเนาะ
ปีนี้ยังครับปีนี้ยัง
<laughs> แต่คงจะมีเนาะพี่เจอ
คาดว่านายกว่าเขาดูก่อนว่าจะมีไหมผมว่าน่าจะมีก็จัดอยู่กับโรงเรียนโรงเรียนบ้านโคหงนะครับจัดประจำ
อ่าโอเคครับ ครับ อ๋อจะประจำแต่จะว่างๆก็จะแวะมาถ้ามีโอกาส
ครับ ครับเดี๋ยวก็มีแล้วมีงานแล้วก็คอยติดต่อตามข่าวสารเขาก็ประชาสัมพันธ์อยู่หรอก
ครับครับ อ่ะ
ครับผม
ลุงหยุดมีอะไรฝากบอกพี่น้องมันเอง และและแต่อยากจะพูด
ก็ <coughs> ก็พูดง่ายๆก็คือว่าทุกวันนี้เนาะการเกษตรนะครับมันก็อย่างว่านะเราทำเกษตร
<laughs> ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องทำนาเนาะโอกาสที่เราจะทำนาแล้วร่ำรวยเหมือนคนสมัยก่อนไม่มีหรอกเพราะต้นทุนเรามันแพงขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือแถวบ้านผมก็เริ่มพัดเริ่มปรับใหม่ว่าแทนที่ทำนาอย่างเดียวก็เริ่มมาทำผสมผสานดีไหมใครมีความถนัดมะขามเทศไหมปลูกไผ่ไหมปลูกอะไรก็ได้ที่นอกเหนือจากเขาที่เสริมขึ้นมาในบ่อเรามีบ่อเราก็เลี้ยงปลาหาปลากินไป
อืม อืม
ตอนนี้เราต้องอยู่แบบยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้ก็ ลำบากอ่ะ
ครับผม
กินน้อยใช้น้อยแต่มันถึงก็อดดอก อยู่ได้แบบมีความสุขแบบภาษาชาวบ้านเราเนาะมีพักกินพักมีปลากินปลามีอะไรก็กินตามธรรมชาติวิถี
<laughs> ครับผม ครับ
ก็อยากให้เป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่าบ้านเราก็เจอเจอเจออย่างนี้แหละครับไม่แรงกระท่วมอะโนนสูงอะโดยเฉพาะชาวโนนสูงเราเนี่ย
ไม่เลยกระท่วม
ไม่แรงกระท่วมครับ
ความหาความพอดียาก
ครับยากมาก ถ้าถ้าแรงก็ถ้าถ้าถ้าโซนไม่มีสองโซนเนาะโซนโคกก็โซนลุ่ม ถ้าแรงไอ้โซนลุ่มเนี่ยพอดี แต่โซนโคกตายก่อน แต่ถ้าท่วมโซนลึกตายก่อนไอ้โซนโคกพอดี
เออเนาะ
เราไม่สามารถจะหนีได้ครับแต่เราเราไม่สามารถอพยพหนีไปได้เราก็ต้องเรียนรู้อยู่ของมัน อยู่อย่างมีความสุขด้วยเพราะเราก็ชีวิตเรามาก่อนเนี่ยยืนยาวเนาะจะอยู่แบบความทุกข์ทำไมก็อยู่แบบสุขๆวันนี้ก็อยู่แบบมีความสุขก็เป็นกำลังใจสู่กันไป
ครับผม <laughs> ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่